ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเวียงป่าเป้า รายงานผลการปฏิบัติงานที่เป็นเลิศ Best Practice ด้านการส่งเสริมคุณภาพการศึกษา เรื่อง Safety First โดยนายกฤตนัย ศรีนวลใหญ่ ครูศูนย์การเรียนชุมชนชาวไทยภูเขา แม่ฟ้าหลวง บ้านแม่ปูนหลวง
จากการที่หนูได้ทำกิจกรรมการเรียนรู้ผ่านบอร์ดเกม Safety First ทำให้หนูได้นำความรู้เรื่องกฎจราจร และป้ายจราจรนำไปใช้ในการสอบใบขับขี่ค่ะ บอร์ดเกมนี้มีเนื้อหาครอบคลุมสำหรับนำไปประยุกต์ใช้ในการสอบใบขับขี่ค่ะ และทำให้หนูได้ความรู้และได้ใบขับขี่ค่ะ
ที่มาและความสำคัญ เข้าร่วมประชุมประจำเดือนหมู่บ้านแม่ปูนหลวง ชาวบ้านสะท้อนปัญหาเรื่องการขับขี่ยานพาหนะของชาวบ้านในหมู่บ้าน การทำผิดกฎจราจรและการสอบใบขับขี่
ในฐานะนักศึกษาและประชาชนบ้านแม่ปูหลวงคนหนึ่ง ที่มองเห็นถึงปัญหาในชุมชนที่เกี่ยวกับการสัญจรโดยใช้รถใช้ถนนของคนในชุมชน ทั้งที่นี้อยากคิดว่าขาดวินัยและจราจรที่ถูกต้อง ทั้งในชุมชนและในเมือง ซึ่งส่งผลให้เกิดอุบัติเหตุและปัญหาอื่น ๆ ตามมาอีกมากมาย เพราะการขาดความรู้ที่ถูกต้องของกฎจราจร
วัตถุประสงค์ของการดำเนินงาน 1. เพื่อสร้างความรู้ความเข้าใจป้ายจราจรบนท้องถนน 2. เพื่อสร้างความรู้ความเข้าใจกฎหมายจราจรเบื้องต้น 3. เพื่อให้ผู้เรียนสามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวัน กระบวนการดำเนินงาน 1. ประชุม PLC ครูสศช โซนใต้เพื่อหาแนวทางแก้ไขปัญหา 2. จัดทำชุดกิจกรรมการเรียนรู้บอร์ดเกม Safety First 3. ทดลองใช้ชุดกิจกรรมการเรียนรู้บอร์ดเกม Safety First 4. ผลิตชุดกิจกรรมการเรียนรู้บอร์ดเกม Safety First ผลการดำเนินงาน 1. ผู้เรียนมีความรู้และเข้าใจป้ายจราจร กฎการข้ามถนน และพฤติกรรมการใช้รถใช้ถนนที่ถูกต้อง 2. ผู้เรียนเกิดทักษะและเข้าใจการใช้รถใช้ถนนตามกฎระเบียบจราจร และผ่านการทดสอบทำใบขับขี่ได้ ประโยชน์ที่ได้รับ 1. ผู้เรียนพัฒนาทักษะการใช้กฎจราจร มีความเข้าใจและปฏิบัติตามกฎจราจรอย่างเคร่งครัด 2. ผู้เรียนนำความรู้ที่ได้รับจากบอร์ดเกมไปสอบใบขับขี่ การเผยแพร่ 1. นำบอร์ดเกมไปขยายผลกับนักศึกษาศูนย์การเรียนรู้ระดับตำบล 2. เผยแพร่ในเพจเฟซบุ๊ก สสช.บ้านแม่ปูนหลวง ปัจจัยความสำเร็จ 1. บอร์ดเกมมีเนื้อหาครอบคลุมเกี่ยวกับป้ายจราจรและกฎจราจร 2. เป็นนวัตกรรมใหม่และน่าสนใจ แนวทางการพัฒนาต่อเนื่อง 1. พัฒนาบรรจุภัณฑ์ให้คงทนแข็งแรง และกระทัดรัดพกพาง่าย 2. พัฒนาเป็นหลักสูตร หรือชุดกิจกรรมต่อเนื่องรายภาคเรียน 3. ใช้เทคโนโลยีดิจิทัล เช่น แอปพลิเคชัน เกมออนไลน์ หรือสื่อมัลติมีเดีย เพื่อเพิ่มความน่าสนใจและเข้าถึงผู้เรียนรุ่นใหม่